สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Love Rise นะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Pick a Card กันค่ะสำหรับหัวข้อ Pick a Card ในวันนี้นะคะ ก็คือในใจเขานะคะมีคุณอยู่มั้ยนะคะ โดยวันนี้พี่มีไพ่ให้เลือกอยู่ทั้งหมด4กองนะคะ พี่ได้ สับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กองแรกเป็นน้องบิสกิตค่ะ กองที่2เป็นน้องไอติมแท่งนะคะ กองที่3เป็นน้องเฟรนช์ฟรายค่ะ และกองที่4เป็นน้องแยมโรค่ะ ให้หลับตานะคะ หรือ stop วิดีโอไว้ก่อนก็ได้ค่ะ แล้วลืมตาขึ้นมานะคะ ดึงดูดไพ่กองไหนนะคะ แล้วเลือกกองนั้นได้เลยสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ หรือกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพี่นาราได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังผลการทำนายกันเลยจ้า ค่ะเราก็มาฟังผลการทำนายของน้องบิสกิตนะคะ กับหัวข้อ Pick a Card ในวันนี้ก็คือในใจเขานะคะมีคุณอยู่มั้ยนะคะสำหรับคนที่ได้ห่างหายกันไปนะคะ หรือบางคนได้เลิกลากันไปแล้วนะคะ หรือบางคนมีปัญหาไม่เข้าใจกันนะคะ ก็เงียบๆกันไปก็สามารถดู pick a card หัวข้อนี้ได้นะคะ เรามาฟังผลการทำนายกันเลย ไพ่ใบแรกที่คุณได้เป็น Knight of Cups Six of Pentacles Queen of Pentacles Knight of Swords และ the last one Temperance ในใจเขาคิดถึงคุณอยู่มั้ย พี่ว่า ตอนนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความสัมพันธ์นะคะ ค่อนข้างเครียดและ เสียใจมากๆเลย เครียดมากๆเลยนะคะ พี่ว่า ความสัมพันธ์ของไพ่กองนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้มากกว่ารับ นะคะ หรือเป็นการที่เราทุ่มเทความรักให้กับเขา แล้วรู้สึกว่า เขาไม่ค่อยเห็นค่าเราสักเท่าไหร่ นะคะ ทีนี้มันก็เลยเป็นประเด็นทำให้คุณสองคนเนี่ยมีปัญหากัน นะคะ แล้วถ้าถามว่าในใจเขา มีคุณอยู่มั้ย ซึ่งชัดเจนมากว่ามี แต่ เขาน่าจะเป็นคนที่ ต่อให้รู้สึก ก็ไม่แสดงออก นะคะ และจากสถานการณ์ไพ่กองนี้ พี่ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่าง ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว หรือบางคนนะคะ อยู่ในสถานการณ์ที่เขาเรียกว่า ทำใจไปแล้วด้วยนะสำหรับบางคน ก็คือกึ่งหนึ่งทำใจ กึ่งหนึ่งก็ยังรออยู่แหละ พี่ว่าจากสถานการณ์ไพ่กองนี้น่าจะไม่ใช่แค่ทะเลาะกันนะ น่าจะเป็นการที่ตกลง ที่จะห่างกันออกไปหรือในบางคู่ก็ ยอมตัดใจยอมบอกเลิกทั้งๆที่ยังรัก ก็มีนะ อันนี้ไม่ได้เป็นกับทุกคนนะคะสำหรับบางคู่ เพราะเนื่องด้วยว่าอย่างที่พี่บอก คุณอาจจะทุ่มเทให้ความรักมามากพอแล้วแล้วคุณไม่ได้อะไรกลับมานะคะ น่าจะประมาณนี้แต่ถามว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่ไหมคิดถึงค่ะ เขาก็รู้สึกเสียใจที่ผ่านมาที่เขาไม่ได้ให้ความรักคุณเต็มที่ เขาก็รู้สึกเสียใจ ที่เขาไม่ได้เห็นค่าความรักของคุณ เขาก็รู้สึกเสียใจ ที่เขาไม่เคยมอบความรัก ในฐานะที่เขาควรจะให้คุณได้อะ เขาก็รู้สึกเสียใจ นะคะ เขายังมีคุณอยู่แต่ถ้าถามว่า เขาอยากมาขอโอกาสไหม พี่ว่าตอนนี้ เขาอ่ะก็อยากกลับมาแหละแต่ เขาก็คิดแล้วว่ายังไงยังไงอ่ะ คุณก็ไม่เอาเขาแหละ นะเขาก็รู้สึกว่าคุณก็เสียใจและเจ็บมากๆกับความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือเป็นตัวเขาก็ได้นะคะสลับกันได้ นะคะเขามองว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณได้ตัดสินใจไปแล้วหรือตัวเขาได้ตัดสินใจไปแล้วนะคะมันก็เป็น เรื่องยากเหมือนกันที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม นะคะ แต่เขาก็รู้สึกมากแต่เขาก็ได้แต่ข่มใจ แล้วก็ทำใจหรือตัวคุณเองก็รักเขาเหมือนกันแต่คุณก็รู้สึกว่าถ้าทนอยู่แบบนี้ต่อไปคุณก็ไม่เอาเหมือนกันคุณก็รู้สึกเสียใจแต่คุณเลือกที่จะเดินออกมามากกว่า นะคะ อันนี้คือสถานการณ์ของไพ่กองบิสกิตนะคะทีนี้เรามาดูสิ่งที่ Archangel อยากบอกเขาบอกว่าอะไรคุณได้ไพ่ Gentleness Be very gentle with yourself at this time. Surround yourself with gentle people, situation and environment. เขาบอกว่า ให้อ่อนโยนนะ อ่อนโยนกับตัวเองถึงเวลาที่คุณต้องกลับมาอ่อนโยนกับตัวเองและอยู่กับตัวเอง นะคะ สถานการณ์เหล่านี้นะคะ มันสมควรที่สุดแล้วนะคะที่คุณจะกลับมาใส่ใจตัวเองมากกว่าสิ่งแวดล้อมรอบข้าง นะคะอันนี้คือสิ่งที่นางฟ้าอยากบอกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณกังวลอยู่ว่าคุณตัดสินใจผิดหรือเปล่านางฟ้ากำลังจะบอกว่าคุณตัดสินใจถูกแล้วค่ะถึงเวลาแล้วที่คุณต้องกลับมาใส่ใจและดูแลตัวเองอ่อนโยนต่อตัวเองนะคะ บางทีเนี่ยความรักที่คุณทุ่มเทไปมากเท่าไหร่แล้วเขาไม่เห็นค่าเนี่ย คุณก็ เก็บความรู้สึกนี้ไปมอบให้กับคนที่เขาสมควรจะได้รับจะดีกว่าถูกไหม เพราะความรักและความรู้สึกของคุณมันมีค่ามากๆนะคะ คุณเก็บไว้ให้คนที่เขาสมควรจะได้รับและเขาเห็นค่าของมันจะดีกว่านะคะ อันนี้พี่ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวกองบิสกิตนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะต่อไปเป็นผลการทำนายของน้องกองไอติมแท่งนะคะว่าในใจเขามีคุณอยู่ไหมนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ The High Priestess ใบที่ 2 The Devil ใบที่ 3 The Chariot โหเป็นไพ่ Major Arcana ทั้ง 3 ใบเนี่ย Ten of Wands แล้วก็ใบสุดท้ายเป็น Queen of Wands ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ คุณรู้สึกว่าคุณ ไม่ถูกเปิดตัว คุณมีความรู้สึกว่า เขาเก็บคุณเป็นความลับ ใช่ไหม แล้วคุณก็รู้สึกว่า มันเหนื่อยแล้วอะ กับความสัมพันธ์ที่ผ่านมาอันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณระหว่างเขานะคะ ถ้าถามว่าเขาคิดถึงคุณอยู่ไหม เขาก็คิดถึงคุณอยู่นะ แต่ว่า เนื่องด้วยว่าตัวเขาเองเนี่ย ก็เป็นคนที่ค่อนข้าง ดูค่อนข้างเอาแต่ใจอะ ดูเป็นคนที่ เขาเรียกว่า ถ้าเป็นในลักษณะของความสัมพันธ์ ถ้าคุณผู้ชายมาดูไพ่กองนี้ก็หมายความว่าคุณมีแฟนที่ค่อนข้างออกแนวที่จะ control และควบคุมไปหน่อยอ่ะ หรือคุณก็รู้สึกว่า เขามีความลับกับคุณอยู่ตลอดเวลา ดูไม่ชัดดูไม่เคลียร์คุณผู้หญิงที่เข้ามาดูไพ่กองนี้ก็เหมือนกันนะคะ อารมณ์ประมาณแบบว่าพยายามที่จะเป็นคนที่เขาเปิดตัวคนที่เขา เห็นคุณค่าคนที่เขา ภาคภูมิใจที่บอกว่าเนี่ยคือแฟนฉันแต่คุณพยายามเท่าไหร่แล้ว แต่เขาก็ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกแบบนั้นเลย แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณเหนื่อยมากคุณท้อมากกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะคะแต่คุณสองคนมีบางสิ่งบางอย่างดึงดูดและรั้งกันไว้อยู่ มันเลยทำให้เป็นความสัมพันธ์ที่ตัดกันไปยากซึ่งสถานการณ์ของไพ่กองนี้ไม่ได้ เลิกกัน 100% น่าจะเป็นการห่างกันมากกว่าอาจจะด้วยระยะทาง มีโอกาสที่จะเป็นรักทางไกลได้หรือคนอยู่คนละที่อยู่คนละต่างจังหวัดก็ได้ มีโอกาสเป็นไปได้ แล้วทีเนี้ยถ้าถามว่าเขาคิดถึงคุณอยู่ไหมเขาก็คิดถึงอยู่แหละ แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนที่ ไม่ค่อยพูดอ่ะ ไม่ค่อย ต้องมานั่งพะเนาพะนอบอกว่าฉันรักเธออ่ะเขาน่าจะเป็นคนแบบนั้นน่ะ ทีนี้เนี่ย ในใจเขาเนี่ยพี่ว่า เขาน่าจะไปโฟกัสเรื่องอื่น มากกว่าการที่จะ มาทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไปกันรอดอะ ดูเหมือนเขาไม่ได้พยายามทำให้มันไปรอดเลยแล้วคุณก็รู้สึกว่าฉันพยายามอยู่คนเดียวแล้วคุณก็เหนื่อยมากๆใช่ไหม พี่มีความรู้สึกว่าแบบนั้น นะคะทีนี้เนี่ยถ้าถามว่า มันตอบชัดเจนเลยว่าตอนนี้เนี่ยเขาไปโฟกัสเรื่องอื่นนะคะเขาไม่ได้ นึกถึงเรื่องเหล่านี้เลย นะอันนี้พี่ก็ต้องพูดความจริงแต่ถามว่าถ้ารู้สึกลึกๆในเรื่องแบบอื่นเนี่ยเขาตัดคุณไหมไม่ตัด ไม่ได้ตัดนะ เพราะว่า คุณสองคนเนี่ย มันมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ลึกๆที่คุณสองคนก็พูดไม่ได้เหมือนกันอะว่ามันคืออะไรที่มันตัดกันยากยากเหลือเกินนะคะ มันก็จะเป็นความสัมพันธ์อยู่แบบเนี้ยทีเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับคุณเนาะ ว่าคุณยังจะทนอยู่กับความสัมพันธ์แบบนี้ไหม นะคะ คุณยังจะทนอยู่ในสถานการณ์ที่เขาไม่ชัดไม่เคลียร์หรือเปล่า นั่นคือ การตัดสินใจของคุณนะคะแต่ชัดเจนมากว่าไพ่ใบนี้เป็นรักทางไกลได้อยู่คนละที่ได้หรือใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์อาจจะต้องเดินทางบ่อยก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูสิ่งที่ นางฟ้าอยากบอกอยากแนะนำชาวกองไอติมแท่งนะคะ คุณได้ไพ่ overcoming difficulties The worst is now behind you and you are surmounting and previous challenge เขาบอกว่าตอนนี้ สิ่งที่มันคุ้มค่ากับชีวิตคุณเนี่ยมันอยู่ด้านหลังคุณแล้วแต่บางทีคุณมองไม่เห็นไง เพราะคุณมัวแต่ไปโฟกัสกับสิ่งที่ คุณไขว่คว้าแล้วมันไม่ได้มาหรือมันได้มายากๆอ่ะแต่นางฟ้าบอกว่าบางทีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณลืมมองในสิ่งที่มันมีไง คุณมองหาในสิ่งที่มันขาด อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าให้หันมามองข้างหลังบ้างบางสิ่งบางอย่างที่มันมีค่า ต่อคุณหรือเขาเห็นค่าคุณเนี่ยบางทีอาจจะอยู่ใกล้ๆตัวคุณคุณมองข้ามคนเหล่านั้นไปหรือเปล่า นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวกองไอติมแท่งนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจพี่นาราได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นผลการทำนายของชาวกอง French Fry นะคะกับหัวข้อในใจเขามีคุณอยู่ไหมนะคะเรามาดูกันว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้าง ไพ่ใบแรกได้ไพ่ Judgment นะคะ ใบที่2เป็น Ace of Pentacles ใบที่3เป็น Four of Pentacles ใบที่4ว้าว Three of Cups และใบสุดท้ายคุณได้ Page of Pentacles จากความสัมพันธ์ชาวกองนี้พี่ว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความสัมพันธ์ขี้หึงมากถึงมากที่สุดใช่ไหมเอ่ยดูเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจมีนิสัยเด็กๆอยู่ในนั้นด้วย นะคะแต่ไพ่กองนี้ดูแล้วพลังงาน น่าจะ เป็นการ นิ่งกันไปเพื่อคิดมากกว่าไม่ได้จบกันขาด แต่เร็วๆนี้นะ เขาน่าจะให้คำตอบอะไรคุณสักอย่างนึงถ้าถามว่าเขาคิดถึงคุณอยู่ไหมเนี่ยชัดเจนมากว่าเขาคิดมากกว่าคิดถึงด้วยนะ เขาคิดไปไกลกว่านั้น นะคะ คิดมากเลยแหละครั้งนี้กลับมาเนี่ย อาจจะกลับมาบอกคุณว่า เราเทคความสัมพันธ์ให้มันซีเรียสขึ้นไหม เรามาลองกันใหม่สักตั้งไหมเพราะเขาค่อนข้างที่จะรักและห่วงและแคร์คุณมากเลยนะ แต่บางทีด้วยความที่ ห่วงคุณมากไงอาจจะเป็นคนที่ขี้หึงมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ ด้วยความหึงของเขาเนี่ยก็เพราะเขาห่วงและเขารักคุณไง เนี่ย นะคะ พี่ว่าพลังงานของไพ่กองเนี้ยตอนนี้เขาน่าจะคิดอยู่ว่า กลับมาแล้วเนี่ยเราจะเทคความสัมพันธ์เป็นไปในลักษณะแบบไหนเขาอาจจะบอกว่าเรามาเริ่มเก็บเงินกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ เทคความสัมพันธ์ให้มันซีเรียสขึ้นจากที่ก่อนหน้านี้ไม่ชัดเจนเลยนะ แต่หลังจากนี้เขาจะเริ่มชัดเจนแล้วแต่ตอนนี้เขาอยู่ในสถานการณ์ที่เขากำลังคิดวางแผนอนาคตอยู่ คุณอาจจะดีลอยู่คนที่อายุไล่เลี่ยกันหรือคนที่อายุเด็กกว่านะคะทีนี้เขาก็ค่อนข้างซีเรียสมากๆเลยกับการที่ ต้องเก็บหอมรอมริบหรือเก็บเงินหรือในเรื่องของการ ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินเขาจะซีเรียสมากในเรื่องนี้นะคะแสดงว่าคนคนนี้ถ้าจะมีความรักทั้งทีเนี่ยเขาก็ต้องการความมั่นคงทางด้านการเงินในระดับหนึ่งด้วยนะนั่นเป็นสาเหตุทำให้คุณสองคนอาจจะมีปัญหากันและเงียบหายห่างหายกันไปด้วยนะ สำหรับชาวกองเนี้ย แต่ยังไงเนี่ยพี่ว่าเร็วๆนี้คุณจะได้ข่าวเขาแหละเขาคิดถึงคุณคิดแน่ๆคิดมากกว่าคิดถึงอ่ะ คิดไปถึงอนาคตเลยนะคะสำหรับชาวกองนี้ดีใจด้วยทีนี้เรามาฟังสิ่งที่นางฟ้าอยากบอกอยากแนะนำมีอะไร เห็นไหมนี่นางฟ้ายังเห็นด้วยเลยเขาบอกว่า comfort comfort แปลว่าสบายสบายนะคะ I am with you in your time of need helping you heart to heal เขาบอกว่านางฟ้าฉันอยู่ตรงนี้นะเธอนางฟ้าเขาบอกคุณแบบนี้นะคะฉันอยู่ตรงนี้แหละนะคะถึงเวลาแล้วนะคะที่ฉันจะช่วยเหลือคุณนะคะในเรื่องของหัวใจนะคะเยียวยารักษาความรู้สึกและหัวใจของคุณฉันอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นทุกๆคนนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบตัวหมดนะคะตัวเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันเพราะฉะนั้นให้นึกถึง พลังงานดีๆรอบข้างไว้แล้วคุณจะได้รับพลังงานดีๆด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวกองเฟรนช์ฟรายนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อเป็นกำลังใจพี่นาราได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะต่อไปมาฟังผลการทำนายของชาวกองแยมโรกันนะคะว่าในใจเขามีคุณอยู่ไหมนะคะเรามาเปิดไพ่กันเลยว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้าง ไพ่ใบแรก Nine of Pentacles ใบที่2เป็น Ace of Wands ใบที่ 3 The Strength ใบที่ 4 Ace of Swords และใบสุดท้ายคุณได้ King of Pentacles พลังงานของไพ่ใบนี้ชัดเจนมากว่ามีบางสิ่งบางอย่างได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างฉับพลันกระทันหัน มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแบบฉับพลันกระทันหันแบบคุณก็ไม่ได้ตั้งตัวเหมือนกัน นะคะ ชัดเจนมาก ถ้าถามว่าเขาคิดถึงคุณอยู่ไหม พี่ว่าจากสถานการณ์ตอนนี้เขาน่าจะกำลังสับสนน่ะ เขาไม่รู้ว่า เขาควรจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ หรือว่าเขาควรจะก้าวออกมาดี เขาอยู่ในสถานการณ์ที่อยู่ดีๆก็นิ่งไปแล้วก็แบบ ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ นิ่งไปเฉยอะไรอย่างเงี้ย บางทีคุณก็ออกจะออกในแบบงงๆนะเราก็ดีๆกันอยู่อ่ะทำไมอยู่ดีก็นิ่งไปอ่ะนิ่งไปแบบบางทีคุณก็แบบไม่ทันตั้งตัว จริงๆแล้วที่เขานิ่งไปเขาอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังสับสนในตัวเองนะ สับสนมากๆฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนออกแนว control อีกฝ่ายมากเกินไป หรือข่มเขามากเกินไปหรือเปล่าหรือบางทีคุณก็ ทำตัวแบบฉลาดมากฉลาดจนเขากลัวจ้ะที่รัก นะ อะไรประมาณนี้พี่ว่าจากไพ่กองเนี้ย เขาน่าจะสับสนในเรื่องของ ฐานะทางการเงินหรือฐานะทางสังคมนะเขามีความรู้สึกว่า เขาไม่เท่าเทียมคุณเลยอ่ะ เขาก็เลยแบบ อยู่ในสถานการณ์ นิ่งไปแล้วกันไม่ทำอะไรอ่ะเขามีความรู้สึกว่าเขาอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกด้อยค่าค่ะ ไม่ใช่ด้อยค่าในแบบคุณไม่เห็นคุณค่าเขานะเขารู้แหละว่าคุณรักเขาอ่ะแต่บางทีเนี่ยเนื่องด้วยว่าคุณ perfect กว่าเขาทุกอย่างไง เข้าใจใช่ไหม คุณเข้าใจเขาว่าอีกเวลาเราคบกันน่ะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง perfect กว่าคุณเข้าใจความรู้สึกกันเนาะ เขาก็เลยอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างอึดอัดกับความสัมพันธ์นี้นะคะแต่ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเขาก็คิดถึงอยู่แหละแต่เขาสับสนด้วยความที่เขาคิดถึงเขาก็อยู่ในสถานการณ์ที่สับสนอยู่เขาอะ อยากจะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ให้มันดีนะแต่ทีเนี้ยเขาก็กำลังมองหาความมั่นคงอยู่ว่าเอ๊ะเขาจะทำยังไงดีนะให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเท่าเทียมกัน เขาก็คิดอยู่แหละ นะคะ แต่ถ้าถามว่าตัวคุณเองก็แคร์เขาไหมพี่ว่าตัวคุณเองก็ไม่ได้แคร์เขาสักเท่าไหร่นะ แต่คุณแค่รู้สึกว่า งงๆกับการที่อยู่ดีๆก็เงียบไปอะคุณแค่รู้สึกงงแค่นั้นแหละแต่ถามว่าคุณแคร์เขามากขนาดนั้นไหมจากพลังงานไพ่กองนี้พี่ว่าคุณมีเขาก็ได้ไม่มีก็ได้อะ คุณแค่อยากรู้คำตอบเฉยๆว่ามันคืออะไรกันแน่นิ่งไปเพราะอะไร ความจริงแล้วคุณแค่ต้องการคำตอบที่ชัดเจน ว่าจะอยู่หรือจะไปแค่นั้นพี่ว่าที่คุณมาดูไพ่ หัวข้อนี้นะ จากพลังงานกองเนี้ยนะคะเขาก็คิดอยู่แหละแต่ถามว่าในเร็วๆนี้เขาจะยังกลับมาไหมพี่ว่าเขายังสับสนอยู่นะแล้วคุณยังจะดีลกับคนที่สับสนในตัวเองอยู่แบบนี้อยู่ไหมนะอันนี้คือคำแนะนำของพี่ทีนี้เรามาฟังคำแนะนำของ นางฟ้านะคะ คุณได้ไพ่ Gift from God นะคะ We angels bring you gift from your creator open your arm to receive เขาบอกว่า เนี่ยคุณจะไปแคร์อะไรชีวิตคุณดีอยู่แล้วและนางฟ้าเนี่ยเอาของขวัญมาให้แล้วด้วยนะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะอ้าแขนรับสิ่งที่จักรวาลส่งมาให้คุณเพราะฉะนั้นพี่ว่าตัวคุณรู้เองอยู่แล้วแหละว่าคุณคู่ควรกับอะไรเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีความรู้สึกเอ๊ะแป๊บหนึ่งเนี่ย ความเอ๊ะมันคือความชัดเจนอยู่แล้วนะจ๊ะที่รักจ๋าอันนี้คือสิ่งที่พี่นาราอยากจะบอกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เชื่อว่าคุณมีคนที่ดีกว่าเข้ามาแล้วแต่คุณแค่รู้สึกงงงงวยงวย เลิกสับสนได้แล้วนะอะไรที่มันชัดเจนมันจะชัดเจนไปนานแล้วอะไรที่มันไม่ชัดเจนมันคือคำตอบอยู่ในนั้นนะจ๊ะที่รักจ๋ายังไงก็เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวกองเยมโรนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อเป็นกำลังใจพี่นาราได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ